จุดแรกที่เราจะไปกันนะคะ คือน้ำตกเท่าโต้ค่ะ ที่นี่บรรยากาศเย็นสดชื่นมาก เหมาะกับการมาเที่ยวคลายร้อนได้ดีเลยค่ะ แถมระหว่างทางเดินยังได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกด้วยแนะนำให้มาช่วงฤดูฝนนะคะ
แนะ
เพราะว่าน้ำตกจะสวยมากในช่วงนี้ค่ะสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีอีกที่หนึ่งเลยค่ะเดินมาถึงสุดทางเดินเราก็จะเห็นน้ำตกได้พอดีเลย
เป็นสถาน ค่ะ
อืม มันคือเลิศ มันคือเลิศ ขึ้นมาต้องระวังนะคะ เวลาขึ้นต้องระวังนิดนึง ชันมากค่ะ
อุ้ยเราทันพระอาทิตย์ตกไหมคะ ต้องทันแหละ
เรา เราต้องทันค่ะ
เย็บจริง
เวลานี้คือเวลา
เท่าไหร่
ห้าโมงเย็นสิบนาที
โอ้โอเคทันอยู่นึกว่าห้าโมงครึ่งอะ
แน่นอนว่าทัน
พระอาทิตย์ตกหกโมงปะ
ทันพระอาทิตย์ตก
เออ
โอ้ยเหนื่อยมากค่ะ
โอ้ย
รีวิวจากคนเดินนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยค่ะ
จุดที่ดี ก็ลืมเลยว่ามีตรงนี้
เหนื่อย โอ้ย ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ
จำคนแก่
อีกนิดเดียว มาถึงอีกนิดเดียวจะตายแล้ว
โอ้ดีนะที่เอาน้ำมา
ตอนลงไม่เหนื่อย
ตอนขึ้นนี่
ตอนขึ้นเกือบขิด
นะมันเอียงด้วยนะโยก
แสงสวยมากค่ะตรงนี้
โอเค
เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆ นี่นะคะ นี่ เออ เลิศ
ไปถ่ายไปถ่ายจริงนี้ไม่จะพูดไป
โอ้ย เหนื่อย
ไปต่อกันที่วนอุทยานบัวบานกันค่ะ ทางไปจะเป็นยังไง แล้ววิวข้างบนจะสวยขนาดไหน เรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คำเตือนสำหรับคนที่สนใจอยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ ควรขับรถอย่างระมัดระวัง เพราะเป็นถนนเลนเดียวและทางโค้งเยอะมาก ขับขี่กันอย่างปลอดภัยกันนะคะ
ด้านหน้าเมื่อกี้
จะเมาเขาแล้วค่ะ
ไปยินดีต้อนรับ โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
ว้าว
โอ้ยแม่ ใหม่อีกห้าสิบ
น่าเห็นไหมน่ะอีกห้าสิบเมตรอ่ะ
อีกห้าสิบเมตรสู้ๆ
ทำไมมันไกลจังเลยนะ นี่ถึงแล้ว
Happy happy
หลังจากที่ตอนแรกกลัวว่าจะมาผิดทาง
happy ตรงนี้นะคะจะเป็นป้ายบอกทางค่ะ เราจะไปตรงไหนก่อน
เราจะไป ทางขึ้นผาชมเมือง
ไปกันเลยค่ะ
เดินมาไม่ไกลก็ถึงผาชมเมืองแล้วค่ะ แต่เดินระวังกันด้วยนะคะ เพราะตรงนี้ทางเดินค่อนข้างลื่นและขรุขระมากค่ะ
โอ้ สวยมาก นะคะระวังอันตรายนะคะ หน้าผาสูงชัน นี่อะไรไม่รู้
ก็นั่งยองๆนั่งท่าสวยๆดิ
ยังไงให้มันสวยอะตอนเนี้ย
เออ แหม
มุมได้ไหมเนี่ยหน้าอ้วนไหมเนี่ย
หนึ่ง ไม่ เพราะว่าคนมันอ้วนอยู่แล้ว
โอ้โห
ดูได้แค่ช่วงนี้
ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าไลเคนค่ะ เพื่อ <laughs> ผลประกอบการที่เราได้คือโดนยุงกัดมาหนึ่ง
หลังจากชมวิวจากหน้าผาเสร็จแล้ว ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน เราก็จะมาขึ้นภูพานน้อยกันต่อ เพื่อไปชมวิวในอีกมุมหนึ่งค่ะ ทุกคนเห็นป้ายตรงนั้นไหมคะ ใช่ค่ะ เราไม่เห็น
เขียนยัง
เอาลืมถ่ายป้าย <laughs> ลืมถ่ายป้ายไม่เห็นนะ
จำแค่ป้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมแนะนำนะครับ
ค่ะ
ไปลานชมวิวก่อน
ราชวิว
เพราะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตก
อ๋อ
ถ้าไปถ่ายช่วงอ่าพระอาทิตย์ตกเพราะเดี๋ยวมันตอนนี้กำลังสวยนะครับ
อ๋อต้องต้องไปทางไหนคะเดินไป
ไปตรงไป
เดินตรงขึ้นไปเลยครับ
เอาเดินตรงให้แล้วขอบคุณค่ะวิชา
จ้ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ภูพานน้อยก็มีบรรยากาศที่ดีมากๆ ไม่แพ้กับสองสถานที่ที่ผ่านมาเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็แนะนำให้มาฤดูฝนกับฤดูหนาวนะคะ อากาศจะเย็นและมีหมอกสวยๆให้ชมค่ะ มีจุดถ่ายรูปเช็คอินพร้อมกับวิวสวยๆหลากหลายมุมเลยค่ะ
โอ้ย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 
ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับ พวกเราก็มาไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวรกันนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของหนองบัวลำภูสำหรับแวะมาสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังติดกับสวนสาธารณะของหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นที่ยอดนิยมสำหรับการมาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็มีพื้นที่ให้พักผ่อนอีกด้วย แต่น่าเสียดายมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วเราเลยไม่ได้พาชมค่ะ